So first, congratulations. It's really a pleasure to be here. My name is John Liljequist. I'm the commercial lead across Asia Pacific for Establishment Labs at Motiva. So again, it's a real pleasure to be here. Thank you. Very happy to do that. Again, it's a very easy answer. You know, Motiva and Establishment Labs were very interested in patient safety and patient results and patient satisfaction. And so we try to choose our partners that we <clears throat> believe will provide the best and the highest patient satisfaction and patient safety. Also, it's important that our partners have had experience with ergonomics, Ergonomics One, and they understand ergonomy and how it benefits the patient. So that's really how we choose. And again, as I said, thank you very much. It's a pleasure to have you as a Joy partner. Thank you.
ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ภูมิใจมากค่ะ ใน รางวัลที่ให้เราเป็นลำดับที่1นะคะ ในการร่วมเป็น Special Partner ของ Motiva นะคะในครั้งนี้ค่ะ แล้วก็คิดว่าการที่เราได้รับรางวัลครั้งนี้มันก็เกิดจากการที่ โรงพยาบาลเลอลักษณ์อะค่ะ พัฒนานวัตกรรมพัฒนาทุกอย่าง รวมทั้งคุณภาพของสินค้าค่ะ เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้ามาโดยตลอดค่ะ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะคะคุณภาพของแพทย์เราด้วยนะคะ ก็ยังเลือกแพทย์จบ 12 ปีทุกท่าน เป็นแพทย์จบบอร์ดศัลยกรรมตกแต่งเฉพาะทางทุกท่านค่ะเครื่องไม้เครื่องมือทั้งหลายค่ะ จะพัฒนาความทันสมัย ความสะอาดปลอดเชื้อในมาตรฐานในความเป็นโรงพยาบาลที่มีมาตรฐานค่ะ เป็นตำนานไปแล้วนะคะ โรงพยาบาลเลอลักษณ์ 20 ปีมาแล้วค่ะ ก็ต้องขอบคุณคนไข้ด้วยนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจเรามาโดยตลอด ขอบคุณในความที่มีเมตตาค่ะ โอบอุ้มโรงพยาบาลเลอลักษณ์มาอย่างสม่ำเสมอค่ะ โมติว่าเนี่ยค่ะถือว่าเป็น ถุงนมที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ ได้รับความนิยมอย่างมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ในเมืองไทยนะคะ ก็อันนี้ก็ต้องขอบคุณบริษัท โมติว่ามิสเตอร์จอนนะคะที่พัฒนาคุณภาพมาตอบโจทย์ลูกค้า ตอบโจทย์คนไข้นะคะ มา ถือว่ามากกว่าแบรนด์อื่นๆทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็ขอย้ำว่าโรงพยาบาลเลอลักษณ์ถือเป็นตำนานอยู่คู่กับคนไข้ นะคะ มาตลอด 20 ปีอย่างสม่ำเสมอและมีแต่วันที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นค่ะ ณ ที่นี้ก็ขอขอบคุณคนไข้อีกครั้งนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจเรามาตลอดนะคะ ก็กว่าจะมาเป็น 20 ปีเหรอคะ นับตั้งแต่วันแรกของการเป็นคลินิกสวยงามนะคะ เดือนแรกๆนะคะแทบไม่มีการเสริมหน้าอกเลย เดือนถัดๆไปเดือนหนึ่งก็อาจจะแค่เพียง 2 เคสเท่านั้นนะคะค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยค่ะจนก้าวมาสู่โรงพยาบาลได้รับความไว้วางใจอย่างสูงมากค่ะ จน ไม่เพียงพอกับการตอบรับลูกค้าค่ะ ก็เลยขยายมาเป็นโรงพยาบาลนะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะก็ถ้านับการเสริมหน้าอกในแต่ละเดือนนะคะ น่าจะปริมาณมากจริงๆ ถือน่าจะนับได้ว่ามากที่สุดในเมืองไทยค่ะ ก็มากกว่า300 เคสต่อเดือนนะคะ ค่ะ ขอบคุณคนไข้ทุกท่านอีกครั้ง แล้วก็ขอบคุณบริษัทโมติว่าด้วยค่ะ ที่พัฒนาสิ่งดีๆมาให้ค่ะ ก็เนื่องด้วยตอนนี้ค่ะ ลูกสาวก็โตขึ้นแล้วไปเรียนจบมาเพื่อมาพัฒนาใช้ความรู้ความสามารถค่ะ มาพัฒนาโรงพยาบาลเลอลักษณ์นะคะ แล้วก็เลยมีลูกสาว2คนเท่านั้นค่ะ คนที่1ก็คือน้องปานิสาวิชาชัยค่ะ ก็คือเป็นคนโตชื่อน้องปาร์ตี้ส่วนคนนี้ก็จะเป็นคุณหมอเปียโนค่ะ เป็นลูกสาวคนเล็กค่ะ ซึ่งจบแพทย์มานะคะ ก็น้องเปียโนนี่ก็จะมาพัฒนาเรื่องของทางด้านการแพทย์นะคะเราก็คิดว่าจะพัฒนาทั้งนวัตกรรมทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ให้มีความทันสมัยทั้งผลิตภัณฑ์ที่ใช้แล้วก็ ในเรื่องของความเป็นโรงพยาบาลที่มาตรฐานยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือทุกอย่างในการผ่าตัดค่ะ ก็จะฝากน้องเปียโนดูแลนะคะค่ะสำหรับน้องปาร์ตี้ก็จะมาพัฒนาเรื่องของการบริหารการให้บริการค่ะ ให้โรงพยาบาลเลอลักษณ์ได้ดูแลคนไข้ได้อย่างดีที่สุดมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
คือโมติว่าเนี่ย ก่อนเริ่มที่จะใช้เนี่ยมันเริ่มมาจาก เกาหลีก่อน ที่เกาหลีเนี่ยใช้โมติว่ากันเยอะมาก พอกระแสโมติว่าที่เกาหลีเยอะมันก็เลยลามมาถึงประเทศไทย ซึ่งที่นี่เนี่ยก็น่าจะเป็นที่แรกๆเนาะที่เราโมติว่ามาใช้ คราวนี้การใช้โมติว่าเนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์ของนวัตกรรมใหม่ดีกว่า ของไอตัวถุงซิลิโคน ซึ่งโมติว่าเนี่ยมันจะมีข้อที่ดี ก็คือ1เนี่ย เขาจะฝังชิปเข้าไป ในตัวถุงซิลิโคน ช่วยอะไรได้บ้าง ชิปเนี่ยมันจะมีข้อมูลของคนไข้เก็บเอาไว้ในชิป มันจะมีเครื่องสแกนชิปเนี่ยสามารถอ่านได้ ว่าคนไข้เนี่ยทำที่ไหนทำ กับคุณหมออะไรทำเมื่อไหร่ขนาดซิลิโคนกี่ซีซีซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ซึ่งไม่เคยมีมาก่อน อันดับ2ในเรื่องของคุณภาพของถุงก็คือตัวเจล ที่ใส่ข้างในเนี่ยโมติว่าเนี่ยมันจะนิ่ม เขาพัฒนาให้นิ่มขึ้นมากกว่าอันอื่น อันที่3ก็คือเรื่องผิว โดยเฉพาะรุ่นจอยเนี่ย จะเป็นผิวที่มีความยืดหยุ่นสูง ซึ่งก็เชื่อได้ว่า ไอ้ผิวที่มีความยืดหยุ่นสูงเนี่ยมันน่าจะทนทานกว่าผิวที่แข็งๆแล้วก็กระแสตอบรับจากคนไข้เนี่ยก็คือคนไข้เสริมไปแล้วเนี่ยเนื่องจากคุณภาพของโมติว่าเนี่ยดีเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้ก็พอใจครับทำไปแล้วก็มีความนิ่ม มีปัญหาน้อย อยากยกตัวอย่างง่ายๆ การเสริมบนกล้ามเนื้อ เสริมใต้กล้ามเนื้อ เสริม dual plane อะไรพวกนี้นะครับ มันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป ซึ่งหมอก็จะพิจารณา คือทั้ง 3 อย่างมันเป็นการมาตรฐานของการเสริมหน้าอกทั้ง 3 อย่างนะ จะเสริมแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับความ เหมาะสม ของแต่ละคนนะครับ บางคนก็อาจจะเหมาะสมกับการเสริมบนกล้ามเนื้อ บางคนอาจจะเหมาะสมกับการเสริมใต้กล้ามเนื้อ บางคนก็อาจจะเป็น dual plane นะครับ สิ่งที่สำคัญเลยเนี่ย ก็คือความรับผิดชอบนะครับกับคนไข้นี่คือสำคัญที่สุดนะครับ ถ้าเราทำไปแล้วคนไข้คือไม่มีทำไปแล้วมันก็มีปัญหาบ้าง อันนี้ก็เรื่องปกตินะครับทำไปเยอะๆมันก็มีปัญหาบ้าง แต่ ทำมาแล้วเรามีความรับผิดชอบ เราจะสามารถที่จะแก้ไขปัญหาให้คนไข้ได้ อันนี้คือสิ่งสำคัญ เลอลักษณ์ 11 ปีนะ แต่ว่าก่อนที่จะเป็นเลอลักษณ์ก็คือเป็นคลินิกมาก่อน ก่อนที่จะเป็นโรงพยาบาล คลินิกเนี่ยประมาณสัก 10 ปี มาต่อที่นี่อีก 11 ก็น่าจะ 20 หน่อยๆนะครับ เริ่มจากคลินิกเนี่ยก็เริ่มต้น จากที่ว่าตอนแรกเราก็มีคนไข้ไม่มาก พอเราทำไปทำไปเรื่อยๆ คนไข้ก็เริ่ม มีมากขึ้นนะครับ มีมากขึ้นจนคลินิกเนี่ยไม่พอแล้ว เนื่องจากปริมาณคนไข้เยอะ ก็เลยต้องย้ายมาเป็นโรงพยาบาลนะครับ เพื่อที่จะรองรับปริมาณคนไข้ที่มากขึ้น แล้วการเป็นโรงพยาบาลมันก็ มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรเงี้ยครับที่เราเสริมขึ้นมาให้ทันสมัยขึ้นกว่าตอนที่เราอยู่คลินิก แม้กระทั่งซิลิโคนทุกวันนี้ก็วิวัฒนาการไป จนเป็นโมติว่าซึ่งอย่างที่เห็นในปัจจุบันนะครับ
ค่ะก็สำหรับเปียโนนะคะที่เป็นผู้บริหารรุ่นใหม่เนี่ยเปียโนก็วางแผนที่จะพาโรงพยาบาลเลอลักษณ์ของเราเนี่ยเข้าสู่การเป็นผู้นำนะคะด้านนวัตกรรมแล้วก็เรื่องการผ่าตัดที่ทันสมัยที่สุดนะคะก็เหมือนอย่างที่โรงพยาบาลเราเนี่ยเลือกใช้จอยนะคะก็เป็นถุงนมนะคะรุ่นใหม่ที่มีนวัตกรรมใหม่ล่าสุดค่ะแต่ว่ายิ่งไปกว่านั้นนะคะที่สำคัญที่สุดเนี่ยโรงพยาบาลเลอลักษณ์ของเราเนี่ยก็ มีแพทย์นะคะที่มีประสบการณ์สูงนะคะเป็นแพทย์เฉพาะทางศัลยกรรมตกแต่งค่ะแล้วก็มีฝีมือดีมากๆเลยค่ะอย่างคุณหมอกิตติศักดิ์นะคะแล้วก็บวกไปกับที่เราเนี่ยเป็นโรงพยาบาลด้วยเพราะฉะนั้นในเรื่องของมาตรฐานนะคะแล้วก็ความปลอดภัยความสะอาดเนี่ยก็หายห่วงได้เลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะฝากไว้นะคะสำหรับใครที่ลังเลนะคะว่าจะทำหน้าอกที่ไหนดีเนี่ยก็แนะนำเป็นโรงพยาบาลเลอลักษณ์ค่ะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ